สวัสดีค่ะ Student กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราไปทำลับสมองที่แอปพลิเคชัน Word Wall กันก่อนค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเพลงกล่อมเด็กกาเหว่าค่ะ Student ฝึกอ่านไปพร้อมกับ Teacher ได้เลยนะคะ เจ้านกกาเหว่าเอย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ ไปคาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่กาพาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ปากก็ไซ้หาปลา กินกุ้งแลกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นหว้าโพธิ์ทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตัวหนึ่งว่าจะยำ กินนางแม่กาดำ ค่ำวันนี้อุแม่นา เรามาดูสรุปเพลงกล่อมเด็กกาเหว่า ด้วยการ์ตูนและบทเพลงกันนะคะ
กาเหว่าเอ๋ย ไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาหลงรักคิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่พาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา กินกุ้งและกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นหว้าโพธิ์ทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกเอาปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตั วหนึ่งนั้นว่าจะยำ กินนางแม่กาดำ คำวันนี้อุแม่นา
เนื้อหาของเพลงกาเหว่านะคะ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของแม่กาที่น่าสงสาร ซึ่งหลงรักและเลี้ยงดูลูกของนกกาเหว่าที่มาไข่ทิ้งไว้ให้แม่กาฟัก เพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง คอยไปหาเหยื่อมาป้อน พาไปให้สอนบิน และรู้จักหากิน แต่ในที่สุดแม่กาก็ถูกนายพรานยิงตาย ในเนื้อหาของเพลงจะแฝงความรู้ความคิดความรักความห่วงใยของผู้ใหญ่นะคะ ที่มีต่อเด็ก แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรม และความรู้สึกนึกคิดของคนในสังคม ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูก ถึงแม้จะไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของตน แต่ก็ช่วยกล่อมเกลาให้เด็กมีจิตใจอ่อนโยน และช่วยให้เกิดความเมตตากรุณาต่อสัตว์ สำนวนไทยวันนี้เสนอคำว่า คนดีผีคุ้ม หมายถึง คนที่ทำดี เทวดาย่อมคุ้มครอง ให้ student ทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 106 นะคะ จะมีความหมายคำอธิบายให้อยู่แล้วนะคะ student นำมาเติมในช่องว่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ